เอ๊ะแม่คะ
อืม
แม่กลิ่นเหมือนอะไรไม่ไหม้ไหมคะ เตาแก๊ส
อ้าว นั่นแม่ลืมปิดแก๊สไว้เหรอเนี่ย
อืมแม่คะคราวหลังอ่ะแม่ไม่ต้องเข้าครัวแล้วก็ได้นะคะนี่ถ้าหนูไม่อยู่เนี่ยมันอาจจะทำให้ไฟไหม้บ้านก็ได้นะคะ
เออ มันก็ใช่สินะ แม่คงจะเกะกะเรามากมายแหละนะ ทำอะไรก็ไม่ดีไปสักอย่าง
อืม
อ้าวไม่ มีอะไรให้แม่ช่วยมั่งไหมลูก
อ๋อไม่มีอะไรหรอกค่ะแม่เดี๋ยวแม่ไปรอข้างนอกก่อนก็ได้นะคะอยู่ในครัวเดี๋ยวแม่จะเป็นอันตรายอีกนะคะหนูไม่อยากให้แม่ไปเดินชนแก้วแตกแล้วบาดเจ็บเหมือนครั้งก่อนค่ะ
ไม่เป็นไรนะครั้งนี้แม่จะระวังระวังก็แล้วกัน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่แม่ออกไปรอก่อนเถอะค่ะหรือว่าถ้าแม่หิวแล้วเนี่ยมีขนมตาลที่หนูซื้อมาจากตลาดนะคะแม่กินก่อนได้เลย
เออไม่ละแม่อยากจะช่วยนี่มากกว่าไหนดูซิจะทำอะไร โอ้ย
แม่
โอ้ย
แม่เกิดอะไรขึ้นคะ
มีดบาดมือน่ะโอ้
โอ้ โหไหนดูสิ นี่หนูบอกแม่ตั้งหลายรอบแล้วนะคะว่าไม่ต้องเข้ามาทำในครัว
เออ
เดี๋ยวหนูทำเองนะคะแม่แม่ไปนั่งรอข้างนอกเถอะค่ะ
อืมอืม อืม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 
รอบที่แล้วเนี่ยยังไม่หายดีเลยรอบนี้ก็เป็นแผลอีกแล้วอะดูสิ
เออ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 
ปัน มานี่หน่อย
ค่ะทำไม
นี่ยายเป็นโดนมีดบาดอ่ะปันพายายไปทำแผลหน่อย
เอ้า เอ้า ค่ะเอาโอเคค่ะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวหนูจัดการในครัวเองค่ะแม่
อุ้ยยายเรื่องเหมือนกันนะคะเนี่ย
อ่า
หนูว่าต่อไปยายรอในในห้องนี้ดีกว่านะคะอย่าเข้าไปในครัวเลยเพราะว่ามันอันตรายมากมันมีแต่ของมีคม
เออยายก็แค่อยากจะมีส่วนร่วมด้วยนั่นแหละลูก
งั้นเอาเป็นว่าวันนี้ยายพักก่อนนะคะเรามารอน้ำไมค์ก่อนดีกว่านี่ทีวี
อืมเอาเอาเอาก็ดีเหมือนกันอืม เอ้ย วันนี้จะทำอะไรกินดีนะ เออ อ้าว โอ้ย เฮ้ย อืม อืมลืมอะไรอีกนะ เอ้ย
กลับมาแล้วค่ะแม่
อืม
เอ๊ะแม่คะ
อืม
แม่กลิ่นเหมือนอะไรไม่ไหม้ไหมคะ
อืม แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะลูก หมิ่นไหม้อะไรล่ะ
เดี๋ยวหนูไปดูในครัวก่อนดีกว่า อืม อืม ฮะเตาแก๊ส โอ้ย
อ้าว นั่นแม่ลืมปิดแก๊สไว้เหรอเนี่ยเออก็แม่เอาของออกมาจากตู้เย็น แล้วก็อุ่นต้มตั้งไว้ว่าจะรอลูกกลับมานั่นแหละ
อืมแม่คะคราวหลังอ่ะแม่ไม่ต้องเข้าครัวแล้วก็ได้นะคะนี่ถ้าหนูไม่อยู่เนี่ยมันอาจจะทำให้ไฟไหม้บ้านก็ได้นะคะ
นี่มันจะมากไปแล้วนะ แม่ก็แค่อยากจะช่วยเราอะเพราะเห็นว่าเราก็กลับมาก็เหนื่อยแล้วก็อยากจะมีส่วนร่วมอยากจะทำกับข้าวช่วยเราแล้วมาพูดอะไรกับแม่อย่างนี้ล่ะ
แม่คะแต่มันหลายรอบแล้วนะคะแม่ครั้งก่อนนู่นแม่ก็ทำแก้วแตกจานแตกแล้วเมื่อวานเนี่ยก็โดนมีดบาดอีกแล้ววันเนี้ยไฟเกือบไหม้บ้านแล้วนะคะแม่
เออ มันก็ใช่สินะแม่คงจะเกะกะเรามากมายแหละนะ ทำอะไรก็ไม่ดีไปสักอย่างเราน่ะคงจะอึดอัดมากสินะที่แม่เข้ามาวุ่นวายอยู่ในครัวเก้เก้กังกังอยู่เนี่ย
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแม่ เอาเป็นว่าแม่ออกไปจากในครัวก่อนดีกว่าค่ะอย่าเพิ่งเข้ามาในครัวเลยค่ะเดี๋ยวแม่จะทำข้าวของเสียหายแล้วก็บาดเจ็บอีก
ห่วงมากนักใช่ไหมกับข้าวของเนี่ยเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ก็ซื้อมาชดใช้ให้ใหม่ก็ได้
แม่ทำไมต้องมาประชดประชันกันแบบนี้ล่ะคะนี่ถ้าหากว่าแม่ขืนเข้ามาโดยพลการอีกเนี่ยคราวนี้มีหวังไฟไหม้บ้านแน่ๆนะคะแม่ไม่ต้องมาช่วยหนูหรอกค่ะแม่อยากกินอะไรเดี๋ยวแม่บอกหนูเดี๋ยวหนูทำให้เอง
เออ มันใช่อะสิคนแก่น่ะมันทำอะไรอ่ะมันฝางหูฝางตาไปหมดซะทุกอย่างทำอะไรก็ไม่ดีเอาทำไปเองก็แล้วกัน
เกิดอะไรขึ้นนะคะ
ก็น้าเราอะสิ หาว่ายายอ่ะเข้ามาเกะกะไม่ให้ยายทำอาหารแล้วไล่ให้ยายออกไปอ่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแม่คือแม่มองก็ไม่ค่อยเห็นแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งแม่ยังหลงหลงลืมลืมอีกหนูกลัวว่าแม่จะเข้ามาแล้วเป็นอันตรายนะคะ
ฉันก็ยังทำได้อยู่เอ็มมีดบาดแก้วบาดตกแตก ฉันก็ยังทำได้อยู่ตามภาษาของฉันมันจะเสียหายเท่าไหร่กันนักเชียว
แต่วันนี้แม่จุดเตาแก๊สทิ้งไว้จนไฟเกือบจะไหม้บ้านเลยนะคะแม่
ก็ฉันเพิ่งจะลืมแค่ครั้งเดียวเราอะจะห้ามไม่ให้ฉันเข้ามาเลยหรือยังไง
ใจเย็นๆกันก่อนนะคะ ทั้งยายแล้วก็น้าไม้ด้วย เออยายเดี๋ยวยายไปนอนในห้องนั่งเล่นก่อนแม่คะในเนี้ยมีแต่กลิ่นเหม็นไหม้เดี๋ยวหนูช่วยพยุงยายไปนะคะ
อืม
แล้วเดี๋ยวหนูก็ค่อยมาช่วยเก็บของกับน้าไม้
โอเคไปเถอะปันเดี๋ยวน้าเก็บของก่อน
เออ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  ไป
ทำไมคะเดี๋ยวหนูช่วยเก็บนะคะ
โอเคเก็บมาใส่ถุงเลยลูก
เฮ้ยโล่งอกไปทีแล้วเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยทำไมห้องครัวถึงเละแบบนี้
ก็ยายเราอะสิบอกว่าจะช่วยนะเตรียมอาหารไว้ตอนเย็นอะแล้วก็มาเปิดเตาอุ่นแกงไว้อะดูสิไหม้ไปหมดเลยอะ
ครั้งก่อนก็มีดบาดไปทีนึงครั้งเนี้ยเกือบเผาบ้านเลยเหรอคะเนี่ย
อืม ก็นั่นนะสิน้าเตือนยายไปตั้งหลายครั้งแล้วนะแต่ก็หาว่าน้าใจร้ายไม่ยอมให้ยายอะเข้าครัวหาว่าน้าไม่ให้ทำอาหารทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะน้าเป็นห่วงยายนะกลัวยายจะบาดเจ็บดีนะเนี่ยที่วันนี้น้ากลับมาทันไม่งั้นเนี่ยบ้านจะไฟไหม้แน่เลย
น้ำไมลองพูดดีๆกับยายดูไหมคะเพราะว่ายายเป็นคนชอบทำอาหารมากแล้วก็รักและห่วงอุปกรณ์ทุกชิ้นในครัวมากช่วยทนุถนอมของในครัวเป็นอย่างดีถ้าเกิดว่าน้าบอกว่าไม่ให้ทำของในครัวเนี่ยคุณยายก็คงเสียใจมากเลยค่ะยายคงคิดว่าน้ำไมห่วงครัวอะไรทำนองนั้นหรือเปล่าคะ
น้าไม่ได้จะห่วงครัวอะไรเลยนะปันแต่เป็นห่วงยายมากกว่ากลัวยายอาจจะบาดเจ็บอีก
วันนั้นที่มีดบาดเนี่ยคุณยายก็บอกว่าไม่อยากมองน้ำไม้ทำกับข้าวอยู่เฉยๆอะค่ะคันไม้คันมืออยากจะทำอาหารยายคงอยากมีส่วนร่วมด้วยอะค่ะการที่น้ำไม้บอกให้ยายไปนั่งอยู่เฉยๆคงจะเหมือนการที่น้ำไม้ผลักไสยายเหมือนไม่อยากให้มันมีส่วนร่วมในครัวค่ะ
แล้วเราจะให้น้าทำยังไงล่ะยายเข้ามาในครัวยายก็เจ็บตัวทุกทีเลย
อืมงั้นเอาแบบนี้ไหมคะน้ำไม้ก็ให้คุณยายเนี่ยช่วยทำกับข้าวเหมือนเดิมเพียงแค่น้ำไม้ให้คุณยายเนี่ยไปล้างผักเด็ดผักอะไรแบบเนี้ยค่ะทำอย่างอื่นที่ไม่ต้องมีของมีคมยายจะได้คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการทำอาหารเหมือนเดิม
อืมเอาอย่างนั้นก็ได้นะปันจริงๆน้าเองเนี่ยก็แค่เป็นห่วงความปลอดภัยของยายเขาอะน้าก็รู้สึกเสียใจนะเวลาที่เห็นคุณยายบาดเจ็บอะมันทำให้น้ารู้สึกว่าน้าดูแลคุณยายไม่ดีเลย แต่จริงๆน้าก็ไม่ควรไปพูดแบบนั้นใส่ยายเลยเนาะ
หนูเข้าใจน้ำไม้นะคะว่าน้ำไม้เนี่ยเป็นห่วงคุณยายมากๆแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกนะคะน้ำไม้น้ำไม้ลองไปคุยดีๆกับคุณยายดูแล้วก็น้ำไม้ก็ต้องบอกคุณยายว่าน้ำไม้น่ะเป็นห่วงคุณยายเหมือนที่บอกกับหนูไงคะ
ขอบใจมากนะปันเดี๋ยวน้าจะลองคุยกับยายดู อ้าวแม่วันนี้กินอะไรดีคะ อ้าว เป็นอะไรเนี่ย
อืม
ย่าคะชาสมุนไพรค่ะ
อืม อืม เอาขอบใจมาก อืม รสชาติดีเนี่ยปันไปได้มาจากไหนเนี่ยลูก
น้ำไม้ซื้อมาให้ค่ะแก้วเนี้ยน้ำไม้ตั้งใจชงให้ยายเลยนะคะ
ฮะ อ่ะฉันไม่กินละเอาพาไปเก็บได้เลยไปไปไป ไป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 ฉันไม่กินแล้วไป
โหยาย ยังงอนน้ำมายอยู่เหรอคะเนี่ย
ก็ใช่นะสิน้าเราอะรู้ทั้งรู้ว่ายายอะก็ชอบเข้าครัวนี่ก็ยังห้ามไม่ให้ยายเข้าไปทำอาหารทำเป็นห่วงเข้าของไปได้
ยายคะที่น้าไมายพูดแบบนั้นเพราะว่าน้าไมายเป็นห่วงยายนะคะน้าไมายกลัวคุณยายจะเจ็บตัวนะคะก็เลยบอกคุณยายว่าไม่ให้เข้าครัวแต่จริงๆแล้วน้าไมายเขาแค่เป็นห่วงค่ะไม่ได้ห่วงของอะไรเลย
อ้าวเหรอก็น้าเราอะพูดซะจนทำให้ยายคิดว่าหวงเข้าหวงของ ไม่อยากให้ยายเข้าไปในครัวน่ะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะยายน้าไมายเนี่ยไม่ได้หวงของหรือว่าจะคิดว่ายายเกะกะอะไรแบบนั้นเลยค่ะน้าไมายเนี่ยแค่เป็นห่วงกลัวว่ายายจะได้รับอันตรายนะคะเมื่อวานน้าไมายบอกว่าแค่ยายมีแผลเนี่ยน้าไมายก็รู้สึกเสียใจมากแล้วค่ะน้าไมายบอกว่ารู้สึกเหมือนดูแลยายไม่ดีเลยค่ะปล่อยให้คุณยายมีแผล
อ้าวเหรอ ยายไม่รู้เลยน้าเราอะก็จะเป็นห่วงยายขนาดนี้อะเห็นก็ ยายเข้าไปทุกครั้ง น้าไมายก็ไล่ยายออกมาทุกครั้ง
น้าไมายเนี่ยอาจจะพูดไม่ตรงกับความรู้สึกแต่ว่าน้าไมายเป็นห่วงยายมากๆเลยนะคะ
ยายน่ะก็พูดแรงเกินไปนะเพราะก็คิดว่าน้าของเราอ่ะเขาหวงของจริงๆก็ถ้าได้คุยกันดีๆก็คงจะต้องยายเองก็อยากจะไปขอโทษนะเราเหมือนกัน
หนูดีใจมากเลยนะคะที่คุณยายเนี่ยเข้าใจน้าไมายได้มากขนาดนี้
อืม ยายก็ดีใจเหมือนกันนะลูกขอบใจนะลูกนะที่ทำให้ยายกับน้าไมายเขาเข้าใจกัน
อ้าว กลับมาแล้วค่ะแม่ เดี๋ยววันนี้แม่ไปช่วยหนูทำกับข้าวหน่อยนะคะ
จะดีเหรอก็เดี๋ยวว่าแม่เข้าไปเกะกะจุ้นจ้าน เดี๋ยวก็ทำเสียหายอีก
หนูไม่ได้หมายความแบบนั้นนะคะแม่ หนูขอโทษที่ทำให้แม่รู้สึกไม่ดีนะคะ หนูแค่เป็นห่วงแม่ค่ะ กลัวแม่เนี่ยจะได้รับบาดเจ็บ
อ้าวเหรอ สรุปว่า ให้แม่ได้เข้าไปช่วยทำ อาหารที่ในครัวได้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูก็อยากให้แม่มีส่วนร่วมในครัวเหมือนกัน เดี๋ยวแม่เนี่ยมาช่วยเด็ดผักแล้วก็ล้างผักให้หนูนะคะ แล้วแม่ก็ระวังพวกของมีคมแล้วก็ของร้อนต่างๆด้วยนะคะ เวลาที่หนูเห็นแม่บาดเจ็บเนี่ยหนูรู้สึกไม่ดีเลยค่ะ
อืมจริงๆแล้วแม่ก็ขอโทษเราเหมือนกันนะเพราะที่แม่เข้าใจผิดน่ะ
ค่ะแม่ ไม่เป็นไรค่ะแม่ แม่หิวแล้วยังคะ เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกัน
อ่ะวันนี้ซื้ออะไรมาเยอะแยะนะเรา
อืม เยอะเลยค่ะ ทั้งสัตว์ เนื้อสัตว์ทั้งผักมาเลยค่ะแม่
อืมอืมไปไป
อืมวันนี้แม่อยากทานอะไรดีคะ
อ่าเอาเป็นว่าแกงเขียวหวานก็แล้วกัน
อืมงั้นเดี๋ยวแม่ช่วยเด็ดผักอันนี้นะคะ แล้วก็เอาผักไปล้างค่ะ
ได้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 
เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ล้างมะเขือเทศด้วยก็ได้นะคะ
อ่าได้ลูกได้เออ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะแม่ที่เข้าใจหนู หนูดีใจมากเลยค่ะ ที่เราได้พูดกันดีๆแบบนี้ ต่อไปเนี้ยถ้ามีเรื่องอะไรหนูจะใช้คำพูดดีๆ แล้วก็คุยดีๆกับแม่นะคะ
อืม ก็ดีเหมือนกันแม่ก็จะได้ปรับปรุงตัว ต่อไปก็ถ้ามีอะไรก็พูดคุยกันมันก็จะเป็นหนทางที่ดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะแม่
<laughs>